จับตาดาราสาวอีกหนึ่งคนถูกโยงข่าวเวียร์หลังบินไปถ่ายหนังด้วยกัน ยืนยันชัดเจนว่าลดสถานะกันจริง ตอนนี้เหลือไว้เพียงแค่เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นสำหรับคู่รักพระนางข้ามช่อง เบลล่ารานี และเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยเบลล่าเผยว่าทุกอย่างเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคน อนาคตตอบไม่ได้ ณ ปัจจุบันตัดสินใจแบบนี้ ตอนนี้ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ ณ วันที่เราคุยกันไม่ได้มีเรื่องของคนอื่น เป็นเรื่องของเราสองคน ด้านหนุ่มเวียร์ยังไม่ได้ออกมาพูดแต่อย่างใด แต่มีความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง แต่ล่าสุดชาวเน็ตยังไม่ move on แห่จับผิดกันยกใหญ่ ไปขุดภาพเก่าจากที่หนุ่มเวียร์บินไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลีย ซึ่งมีดาราสาวพลอยภัทรากร เป็นผู้ลั่นชัตเตอร์และมีการคอมเมนต์ถึงกัน จนบางคนตั้งคำถามว่าคนนี้หรือเปล่านะแอบสังเกต #เวียร์เบลล่าก่อนที่จะมีคนอื่นๆ เข้ามาพูดเสริมอีกว่าคู่นี้ดูมีพิรุธสุด เขา unfollow กันด้วย ก่อนหน้านี้ follow กันมันแปลกๆนะ ขณะเดียวกันบางคนก็เห็นต่างคิดว่าไม่น่าใช่ มองว่าเรื่องควรเป็นเรื่องของคนสองคน อย่าดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลย